คุณผู้ชมครับไปดูกรณีหนึ่งที่มีชาวบ้านเขาไปเจอลูกจระเข้อยู่ในแอ่งน้ำในที่นาแล้วก็อยู่หน้าบ้านเขาห่างแค่100 เมตรเท่านั้นเองนะครับในขณะเดียวกันคือแน่นอนแหละครับตัวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาสามารถจับมาได้แล้วแต่ที่กังวลก็คือเอ๊ะแล้วเพื่อนของน้องล่ะมีหรือเปล่า นี่
อันนี้ลูกเหรอฮะ
อันนี้ลูกครับครึ่งเมตรจับได้แล้วครับ
ครับ
เป็นลูกจระเข้ความยาวประมาณ50 เซนติเมตรครับชาวบ้านไปเจออยู่ในแอ่งน้ำในนานห่างจากหน้าบ้านประมาณ100 เมตรเท่านั้น ก็ไปเจออยู่ที่บ้านสาราน้ำหมู่ที่8ตำบลคลองเปลี่ยอำเภอจะนะที่จังหวัดสงขลานะครับคนที่ไปพบเนี่ยคือนายเสน่ห์อรุณเขาก็เล่าว่าขณะนำลูกปลาที่ไปหาตามหนองน้ำแห้งในช่วงหน้าแล้งไปปล่อยในอ่างน้ำหน้าบ้านก็สังเกตเห็นส่วนหัวของจระเข้ตัวนี้ลอยอยู่เหนือน้ำจากนั้นก็ดำน้ำหายไปตอนแรกไม่แน่ใจว่าเป็นจระเข้จริงๆหรือเปล่าก็เลยนำสุ่มหาปลาสุ่มไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ไปเจอว่าเป็นจระเข้จริงๆก็เลยจับมาแบบนี้แหละครับเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านต่างพากันมาดูด้วยความสนใจเพราะอะไรเพราะหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยเจอจระเข้มาก่อนนะครับ
อืม
เนื่องจากเป็นพื้นที่ปิดมีสวนยางพารามีทุ่งนาไม่มีคลองสายหลักแต่อย่างใดหรือว่าคลองที่จะสามารถเชื่อมกับคลองอื่นๆทางธรรมชาติได้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับนี่คือหน้าบ้านแล้วมีแอ่งน้ำอยู่แค่นี้
แล้วมายังไงฮะ
แล้วจระเข้ไปอยู่ในนี้ครับมันไม่ได้เป็นคลองเป็นอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยสงสัยว่าแล้วจระเข้มาโผล่ได้ยังไงครับชาวบ้านสันนิษฐานว่าลูกจระเข้ตัวนี้อาจจะหลุดมาจากช่วงน้ำท่วมใหญ่ปลายปีที่แล้วหรือไม่แต่ที่ชาวบ้านกังวลก็คือไม่รู้ว่าจะมีตัวเดียวหรือว่ามันมีกี่ตัวกันแน่ครับตอนนี้ก็เลยประสานไปยังหน่วยงานด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้รับไปดูแลแล้วพร้อมกับอยากให้ผู้เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้ามาตรวจสอบโดยรอบหน่อยว่ายังมีจระเข้ตัวอื่นๆหลงเหลืออีกหรือไม่ครับ
ค่ะชาวบ้านก็ไม่มั่นใจว่ามีตัวเดียวจริงหรือเปล่าว่าถ้าเกิดหลุดมาตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
นี่ก็ผ่านมา3 เดือนแล้วนะคะ
อืม
ครับ
แสดงว่าจระเข้ตัวนี้อยู่ในแบบธรรมชาติเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ